สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภา289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์ค่ะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ฝีมือชาวบ้านในชุมชนฝีมือคนในครอบครัวบางส่วนนะคะมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปดูแลนะคะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ มาชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ วันนี้นำผ้า5ตะกอนะคะมาให้ทุกท่านได้เลือก วันนี้นำผ้า5ตะกอนะคะมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปดูแลค่ะเป็นผ้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ สีแบบนี้ค่ะ นานๆจะมาทีนะคะสีแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,300 บาทค่ะ5ตะโกทอยกดอกนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ5ตะกอทอยกดอกนะคะเม็ดพริกไทยค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ โทนหวานนะคะผืนนี้ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ โทนสีธรรมชาตินะคะ ผ้าตะกอทอยกดอกนะคะ เม็ดพริกไทยมีหน้านางชายครุยนะคะสีหวานค่ะผืนละ 3,400 บาทค่ะ ผืนละ 3,400 บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้ สีสวยค่ะ ผืนต่อไปนะคะ5ตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายขลุยค่ะ ท้องผ้าเป็นเม็ดมะขามนะคะ ออกดำๆค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ ผืนนี้สวยอีกแบบนะคะเรียบหรูดูดีค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ เชิงบนล่างมีหน้านางชายครุยค่ะ ลายเรียบหรูมากนะคะผืนนี้ ลงสีได้สวยงามค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 3,400 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าห้าตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ท้องผ้าเป็นสีงาช้างนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้นะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ เหมือนลายนาคีนะคะแต่ลงสีแบบนี้คล้ายๆแบบนี้เลย ผ้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะเป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะทักมาค่ะผืนละ 3,400 บาทค่ะ ผืนต่อไปค่ะ วันนี้ผ้าสวยนะคะ เป็นผ้าไหม5ตะกอนะคะท้องผ้าเป็นเม็ดมะขามนะคะ5ตะกอโทยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะ ลายนกยูงลำแผนนะคะ นกยูงแบบนี้ค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะชายผ้าเป็นสีแดงค่ะ ยุงรำแพนนะคะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ สนใจทักมานะคะผืนละ 3,600 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ 5 ตะกอทอยกดอกค่ะ ผืนต่อไปนะคะ5 ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ลายนี้ <laughs> เขาบอกว่าชื่อลายสวนสัตว์นะคะ มีหลากหลายมากนะคะ ช้างผีเสื้อนะคะ นกค่ะ กวางนะคะ ลายสวนสัตว์ค่ะ นกหรือเป็ด <laughs> นี่ค่ะ มีช้าง นะคะ แบบนี้ เขาทอสลับกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เข้าใจออกแบบนะคะ ลายสวนสัตว์นะคะ ชายผ้านะคะ เชิงเป็นแบบนี้ หน้านางค่ะ หน้านางแบบนี้นะคะ 5 ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะ ลายสวนสัตว์นะคะ สนใจทักมานะคะผืนละ 3,600 บาทค่ะ ผืนละ 3,600 บาท ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สวยๆนะคะ รับไปดูแลค่ะ ช่วงนี้จะนำผ้ามาให้ชมหลากหลายแล้วก็มีลายใหม่ๆนะคะ ไว้เก็บสะสมนะคะ ผืนต่อไปค่ะ 5 ตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะผืนนี้สวยค่ะช้างน่ารักมากค่ะผ้าลายช้างนะคะ ช้างกับผีเสื้อนะคะ นี่ค่ะ ช้างชัยโยนะคะ ช้างชัยโยค่ะ ช้างน่ารักมากค่ะเนื้อผ้าสวยนะคะผืนนี้ จินตนาการของผู้ออกแบบนะคะลายผ้าค่ะ คนทอพยายามจะออกแบบผ้าลายใหม่ๆนะคะมาให้ ทุกท่านรับไปดูแลนะคะคนก็ชอบสะสมนะคะบางท่านสะสมแบบลายละผืนอะไรอย่างนี้นะคะ หน้านางก็สวยค่ะ บางท่านก็มีลายเดียวกันแต่คนละสีนะคะผ้าไหมนะคะช้างแบบนี้เพิ่งนำมายกครั้งแรกนะคะ เนื้อผ้าสวยด้วยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,800 บาทค่ะช้างน่ารักมาก นะคะ ออกแบบมาใหม่นะคะเพิ่ง นำมายกลายนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ช้างน่ารักมากค่ะ พื้นต่อไปค่ะ ลายพระรามแผลงสอนนะคะ 5 ตะกอทอยกดอก ลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะพระรามแผลงสอนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เข้าใจออกแบบมากเลย จินตนาการนะคะของคน มัดหมี่นะคะ สวยนะคะพระรามแผลงสอน เป็นผ้าห้าตะกอทอยกดอกลาย ลูกแก้วนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 4,100 บาทนะคะ ลำเยอะค่ะ เวลามัดลายใช้ลำเยอะนะคะ ราคาจะค่อนข้างขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะคะ แต่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ พระรามแผลงศรผืนละ 4,100 บาทค่ะ พระรามแผลงศรนะคะ ผ้ายิ่งถ้าลายใหญ่ๆนะคะ ก็ยิ่งใช้ลำเยอะลำในการมัดนะคะ เยอะพอเยอะก็ทำยากนะคะ ทอยากค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหมือนราหูอมจันทร์นะคะ อันนี้นะคะบอกตรงนะคะ เขาบอกว่าชื่อลายรามสูรนะคะ ลายแบบนี้นะคะ เป็นลายแบบนี้นะคะ ผืนนี้นะคะ มัดลำเยอะมากค่ะ ลายใหญ่ด้วยค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ เนี่ยค่ะ หน้านางนะคะ เป็นรูปช้างด้วยนะคะ ช้างกับกระต่ายนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ดูหน้านางค่ะเอาแบบนี้นะคะ เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ หน้านาง เป็นผ้าห้าตะกอนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 4,100 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ 4,100 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี วันนี้นำผ้าไหมสวยๆนะคะ ลายอลังการงานสร้างมากนะคะ จากการออกแบบของฝีมือของชาวบ้านในชุมชนนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ